รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คำว่าทาง อาจจะหมายถึงแนวปฏิบัติ คำว่าทางหมายถึงธรรมะ คำว่าทางหมายถึงบรรทัดฐานของสังคมที่ได้กำหนดเอาไว้ว่าควรไม่ควรถูกต้องเหมาะสมเพียงใด เจริญพรท่าน พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ในรายการ อยู่เย็นเป็นสุขของวันนี้ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง พอรู้ทางใจก็เป็นสุข ในหัวข้อเรื่องวันนี้ฟังแล้วอาจจะ มีความรู้สึกอาจจะไม่ทั่วๆไป คำว่าพอ รู้ทางใจก็เป็นสุข คำว่าทาง อาจจะหมายถึงแนวปฏิบัติ คำว่าทางหมายถึงธรรมะ คำว่าทางหมายถึงบรรทัดฐานของสังคมที่ได้กำหนดเอาไว้ว่าควรไม่ควรถูกต้องเหมาะสมเพียงใด พอรู้ทางใจก็เป็นสุขทำให้เราได้ตระหนักได้นึกได้คิดว่า ในสังคมปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงการมีพลวัตของสังคม หรือความเคลื่อนไหวของสังคมได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไว้มากมาย สิ่งที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความคิดเรื่องของโลกทัศน์เรื่องของทัศนคติเรื่องของรสนิยมหรืออุดมการณ์ชีวิตของผู้คนย่อมแตกต่างกันไป ในสังคมโลกมีหลายทวีปมีหลายประเทศ และก็มีหลายผู้คนที่มากมาย โดยเฉพาะในสังคม ในบ้านเราเมืองเราสังคมไทย สังคมไทยแยกเป็นภูมิภาค แยกเป็นจังหวัดแยกเป็นอำเภอตำบลหมู่บ้าน แยกเป็นชาติพันธุ์แยกเป็นเชื้อชาติ มีความหลากหลายมีทางศาสนาทางความคิด สิ่งเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นความหลากหลายเป็นสีสันหรือเป็นเสน่ห์ของแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละประเทศแต่ละทวีป ทำให้เราได้นึกถึงว่าในวิถีทางในวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของผู้คนนั้นย่อมมีความแตกต่างกันเป็นธรรมดา การได้เรียนรู้เข้าใจในแนวทางหรือพอรู้จักทางของแต่ละสังคมแต่ละประเทศทำให้เราได้เข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรม จารีตประเพณีที่แตกต่างกันไป สิ่งที่เราเข้าใจก็ย่อมนำไปสู่เรื่องของการเคารพ การเคารพนำไปสู่การเป็นมิตรเมื่อเป็นมิตรย่อมคิดจะช่วยเหลือกันและกันนั่นคือสิ่งที่เป็นธรรมดาเป็นพื้นๆของสังคมในปัจจุบัน ในปัจจุบันไม่ว่าสังคมไทยหรือสังคมโลกสิ่งที่เราได้เผชิญอยู่มีปัญหาที่หลากหลายและปัญหาใหญ่ณปัจจุบันคือเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 ซึ่งเป็นโรคระบาด มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมทางด้านการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันและกันในโลกนี้อย่างมากมายซึ่งทำให้เราได้เห็นถึงเรื่องของการ รู้จัก ทางหนีทีไล่การรู้จักการเอาตัวรอดการรู้จักการปรับตัวตามกาล ละเทศะหรือตามกาลเวลาหรือกาลสมัยว่าอะไรที่ควรอะไรไม่ควรอะไร เป็นสิ่งที่เราควรปฏิบัติอะไรเป็นสิ่งที่เราควรละอะไรเป็นสิ่งที่เราควรจะดำเนินการ ปฏิบัติการ ดังนั้นพอที่จะทำให้เราได้พอทราบว่าในเรื่องของพอรู้จักทางใจเราก็เป็นสุขเท่ากับว่าถ้ามนุษย์เรารู้จักการรู้จักเวลารู้จักทางรู้จักสิ่งที่ดีงามรู้จักสิ่งที่ เป็นคุณรู้จักสิ่งที่ควรแก่การเวลาและสถานที่ย่อมทำให้เรานั้นสามารถที่จะมีความสุขได้ ในทางศาสนาคำว่าพอรู้จักทางคำว่าทางหมายถึงเรื่องของธรรมะ คำว่าธรรมะเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นความดีเป็นความงามเป็นความชอบเป็นสิ่งที่ควรแก่กาลสมัยเป็นสิ่งที่สังคมควรที่จะยึดถือเป็นแนวปฏิบัติเพื่อก่อให้เกิดความสงบสุขในสังคมนั้นๆคำว่าทางหรือคำว่าธรรมะในที่นี้ ธรรมะความหมายอาจจะหมายถึงในเรื่องของสิ่งที่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่ควรเกิดขึ้นโดยตัวของมันเอง สิ่งที่เป็นความดีความงามความชอบของแต่ละสังคม หรือสังคมจะเป็นตัวกำหนดว่าสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้ผิด สิ่งนี้ดี สิ่งนี้งาม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มิชอบ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชอบเป็นต้น คำว่าทางหรือธรรมะในที่นี้ อาจจะหมายถึงในเรื่องของกาลเทศะ คำว่ากาลเทศะคือการเวลาที่ควรสมควรเทศะถึงสถานที่ บางสิ่งบางอย่างอาจจะถูกในสถานที่แห่งหนึ่ง อาจจะผิดในสถานที่แห่งหนึ่ง บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นความดีในสถานที่แห่งหนึ่ง อาจจะผิดในสถานที่แห่งหนึ่ง บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ถูกต้องในเวลาหนึ่ง อาจจะผิดในเวลาหนึ่งก็ได้ นี่คือธรรมะที่บอกว่าธรรมะคือกาลเทศะ สิ่งที่ควร สิ่งที่เหมาะสมกับเวลาและสถานที่ณที่ตรงนั้นๆ หรือคำว่าทางธรรมะในที่นี้หมายถึงในเรื่องของหน้าที่การทำหน้าที่ เราเคยได้ยินนักปราชญ์หรือปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาท่านหนึ่งของประเทศไทยเรา เช่นหลวงพ่อพุทธทาส หลวงพ่อพุทธทาสท่านได้ ชี้ได้สอนได้เทศนาเอาไว้ว่าธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือธรรมะ การปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติหน้าที่ การทำหน้าที่ การมีรับผิดชอบต่อหน้าที่ นั่นคือการปฏิบัติธรรม ทำให้เราได้ทราบว่า ถ้าเราได้ทำหน้าที่ตรงไปตรงมา มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่อง นั่นคือการทำหน้าที่หรือการปฏิบัติธรรมะ เช่นหน้าที่ต่อสังคม หน้าที่ต่อครอบครัว หน้าที่ต่อการเป็นพลเมืองของประเทศชาติ หรือหน้าที่ต่อการเป็นพลเมืองของโลกเป็นต้น นั่นคือหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่คือการปฏิบัติธรรมะ หรือทาง ธรรม หรือทางหรือธรรม หมายถึงในเรื่องของกฎของสังคม คำว่ากฎของสังคมพบว่าในแต่ละสังคมย่อมมีสิ่งที่เป็นเกณฑ์แนวปฏิบัติบรรทัดฐาน โลกทัศน์รสนิยม หรืออุดมการณ์ของแต่ละสังคมนั้นมีความแตกต่างกันไป อุดมการณ์ของสังคม บางสังคมเป็นอนุรักษ์นิยม บางสังคมเป็นก้าวหน้า อุดมการณ์ทางสังคม บางสังคมเป็นสังคมนิยม เป็นคอมมิวนิสต์ หรือเป็นเสรีนิยมเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ก็จะพบว่าเป็นในเรื่องของธรรมะ ก็สามารถที่จะชี้ได้ว่าในเรื่องของธรรมะก็คือบรรทัดฐานของสังคม แต่ละสังคมในการที่จะกำหนดว่าสิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร สิ่งนี้เป็น สิ่งนี้ไม่เป็น เป็นต้น นั่นคือทาง หรือเรียกว่าธรรม นั้นพอรู้จักทางใจเราก็เป็นสุข เท่ากับว่าเมื่อเรารู้ว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีสิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้เราต้องปรับตัวต้องรู้จักตัวเองต้องทำตัวเองนั้นให้สามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมนั้นได้ตามกรอบที่สังคมนั้นได้วางเอาไว้ หรือที่เขาบอกว่าต้องอยู่เป็นหรืออยู่ให้เป็นตามที่สังคมได้กำหนดนั้น ในทางศาสนาก็ย่อมมีในเรื่องของธรรมะในเรื่องของทางธรรมไว้อยู่มากมายในหลักการเช่นหลักที่บอกว่าโลกธรรม โลกธรรมหรือเราเรียกว่าโลกธรรมแปด ถ้าเราสามารถที่จะรู้ว่าโลกธรรมแปดคืออะไรโลกธรรมแปดคือการได้ลาภการเสื่อมจากลาภการได้ยศการเสื่อมจากยศการมีสุขการเป็นทุกข์การถูกนินทาและการได้รับการสรรเสริญเป็นต้น สิ่งเหล่านี้จะบอกว่าเรารู้จักทางเรารู้จักธรรมแล้วเมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีเกิดขึ้น ล้วนมี ตกไป ย่อมมีเกิดขึ้นย่อมมีหายไปย่อมมีเกิดขึ้นย่อมมีสลายไปเป็นเรื่องธรรมดามีได้มีเสีย เมื่อเราได้ลาภยศสุขสรรเสริญวันหนึ่งเราก็ต้องสูญสิ้นจากลาภสุขสรรเสริญเหล่านั้นเช่นเดียวกัน จึงทำให้เราทราบว่าเมื่อเรารู้จักทางเข้าใจว่าวันหนึ่งเรามีลาภยศสุขสรรเสริญสักวันหนึ่งแล้วสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องหายจากลาภยศเราจะถูกนินทาแล้วเราก็จะมีทุกข์เป็นต้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นก็คือสัจธรรมถ้าเรารู้จักทางตรงนี้เท่ากับว่าเรารู้จักธรรมเรารู้จักธรรมชาติเรารู้จักสิ่งที่มันเกิดดับอย่างนี้ วันหนึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าใจปรับตัวแล้วสามารถที่จะอยู่กับโลกของความเป็นจริงได้เมื่อนั้นใจเราก็จะเป็นสุขที่เขาบอกว่าเมื่อรู้จักทางใจเราก็จะเป็นสุขนั่นเอง หรือธรรมะข้ออื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไตรลักษณ์ เราได้ยินได้ฟังได้ คุยได้สื่อสารกันได้รับข้อมูลข่าวสารว่า ไตรลักษณ์สามัญลักษณะสิ่งเหล่านี้ได้ยินเป็นประจำ กฎของธรรมชาติที่บอกว่าไตรลักษณ์ลักษณะ3ประการ มีอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เป็นต้น หรือที่เราเรียกว่าสามัญลักษณะ สามัญลักษณะก็คือสิ่งที่เป็นลักษณะสามัญธรรมดาทั่วๆไปของโลกนี้ เมื่อเราเข้าใจว่ามนุษย์เราทุกคนธรรมชาติมอบให้เหมือนกันคือการเกิดการแก่การเจ็บการตาย สามัญชนคนไม่ว่าจะเป็นอภิสิทธิชนคนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นมหาราชายาจกมหาเศรษฐีหรือขอทานทุกคนนั้นล้วนอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติที่เราเรียกว่าไตรลักษณ์หรือลักษณะสามประการอนิจจังทุกขังอนัตตาหรืออีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าสามัญญลักษณะลักษณะที่มันเป็นสามัญลักษณะที่มันเป็นธรรมดาลักษณะที่มันเป็นแก่นของโลกนี้ที่ทุกผู้ทุกคนทุกรูปทุกนามจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้อย่างเท่าเทียมกันที่บอกว่าความสำเร็จในอดีตมิใช่เป็นหลักประกันในอนาคต สภาวะทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถกำกับควบคุมได้สิ่งเหล่านั้นย่อมเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ การที่เราพอรู้จักทาง ใจเราก็เป็นสุขการที่เรารู้จักธรรมใจเราก็ย่อมจะเป็นสุขก็คือรู้จากสิ่งที่เป็นธรรมชาติรู้จากสิ่งที่เป็นไตรลักษณ์รู้จากสิ่งที่เป็นสามัญลักษณะของโลกนี้ หรือทางธรรมที่เราบอกได้ยินเวลาพระสวดพระอภิธรรมมีตาลปัตรมีอะไรวางไว้ข้างๆเช่นว่าเกิดแก่เจ็บตายบ้างไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นบ้างสิ่งเหล่านั้นก็พอที่จะทำให้เราได้รู้ได้ทราบว่านั่นคือกฎของธรรมชาติรู้จักทางรู้จักธรรมใจเราก็เป็นสุข ภาษาบาลีที่พระสวดอยู่เสมอเช่นว่าอนิจจาวรสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปัชชิตวานิรุชชันติเตสังหูปสโมสุโข แปลความได้ความว่า ในสภาวะทุกสิ่งทุกอย่าง มีการเกิดขึ้น ดับไปเป็นธรรมชาติไม่เที่ยงแท้การที่สภาวะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราสามารถที่จะไปดับระงับสงบมันได้ความสุขย่อมเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนนั่นคือในหลักการของภาษาที่พระพุทธองค์ได้บัญญัติเอาไว้เป็นกฎของธรรมชาติพอรู้จากทางพอรู้จากธรรมใจเราก็เป็นสุขได้ หรือในหลักการที่เป็น หลักการในทางพุทธศาสนาเช่นว่าอะไรในโลกนี้มันเกิดขึ้นย่อมมีเหตุมีผลอยู่ในตัวของมันเอง ในคนที่รู้จักหรือลูกศิษย์ลูกหาในยามที่เขาประสบปัญหาพบกับปัญหาชีวิตมักจะบอกว่าเบญจเพสบ้างมักจะบอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกบ้างมักจะบอกว่าทวยเทพเทวาทั้งหลายกลั่นแกล้งบ้างสิ่งนี้เหล่านี้เรามักจะโทษอำนาจนอกตนหรือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหาเหตุผลมารองรับได้ โดยหลักการในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านบอกว่า สิ่งที่ทำให้เราได้ประสบพบกับปัญหาสิ่งที่ทำให้เราได้ประสบพบกับความทุกข์นั่นคือการกระทำและพฤติกรรมของเราเอง การกระทำและพฤติกรรมของเรานั่นก็คือสิ่งที่จะเป็นเหตุเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดในสิ่งนั้นๆเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีเมื่อไม่มีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น หลักธรรมหรือหลักคำหรือคำหรือพระพุทธพจน์ที่บอกว่าอิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตาก็คือความมีสิ่งนี้ความไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเกิดขึ้นได้อิทัปปัจจยตา หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย หมายถึงเมื่อสิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งจะต้องอาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้นจะไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดมาจากฟากฟ้าลอยมาจากฟากฟ้าหรือมุดมาจากใต้ดินแล้วดลบันดาลหรือก่อให้เกิดปรากฏการณ์สิ่งนั้นๆโดยเหตุโดยผลที่มันเกิดขึ้นโดยเหตุโดยผลที่มีโดยเหตุโดยผลที่ก่อมีขึ้นมานั่นคือจะนำพาให้เกิดในสิ่งที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์หรือในสิ่งที่เราเรียกว่า สภาพการไม่ว่ากับตัวเราไม่ว่ากับสังคม ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจว่าในกฎของธรรมชาติในคติของธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีที่มาที่ไปล้วนมีเหตุมีผลมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีอาศัยกันและกันเกิดขึ้นสืบเนื่องต่อกันและกันเราก็เข้าใจทางเข้าใจธรรมเมื่อเราได้เข้าใจทางแล้วเข้าใจธรรมแล้วจิตใจเราก็ย่อมจะเป็นสุขได้นี่คือกฎของธรรมชาติ หรือกฎของธรรมชาติข้ออื่นอย่างมากมายเช่นว่าในเรื่องของกรรมการกระทำของเรา การกระทำของมนุษย์เราเราจะพบว่าถ้าเราเชื่อในกฎของกรรมในกฎของการกระทำ คนดีคนชั่วไม่วัดกันที่เรื่องของชาติกำเนิดไม่วัดกันที่ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองไม่วัดกันที่ยศถาบรรดาศักดิ์แต่ดีชั่วเราวัดกันที่ในเรื่องของการกระทำและพฤติกรรม กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของ ทางในเรื่องของธรรมจิตใจเราก็ย่อมจะเป็นสุขได้ สุขทุกข์ความดีความชั่วคนดีคนชั่วการกระทำและพฤติกรรมของเราจะเป็นตัวชี้ชัดจะเป็นตัวชี้วัดจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเป็นคนเช่นไรในสังคมนี้เมื่อเราเข้าใจทางเข้าใจธรรมเท่ากับว่าใจเราก็ย่อมจะเป็นสุขได้ หรือในทางธรรม อีกประการหนึ่งที่เขาบอกว่าความหลุดพ้น หรือสิ่งที่เราเรียกว่าการไม่ยึดมั่นถือมั่น ในทางธรรมหรือในหลักการหรือในทางพุทธศาสนา มนุษย์เราเป็นเรื่องธรรมดามีการยึดมั่นถือมั่นมีการกอดเอาไว้ครอบครองเอาไว้ยิ่งกอดมากครอบครองเอาไว้มากก็เท่ากับว่าเรานั้นก็ทุกข์มากเราก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงมากหวงแหนมากแต่ถ้าเราไม่ได้มีการครอบครองเราไม่ได้มีการกอดเอาไว้เราไม่ได้มีสิ่งที่เราเรียกว่าตัวกูของกูการสูญเสียย่อมไม่เกิดเมื่อการสูญเสียไม่เกิดเท่ากับว่าชีวิตเราก็จะไม่มีการยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ก็ย่อมไม่เกิดขึ้น ดังนั้นท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในโลกนี้ มีเรื่องมีปัญหา มีสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์หรือสิ่งที่มีเหตุการณ์อันไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่มากมาย ถ้าเราไม่รู้จักเรียนรู้ก็เท่ากับว่าเราจะไม่เข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจก็เท่ากับว่าเราจะตกเป็นทาสของเรื่องนั้นๆในการเรียนรู้จะนำไปสู่เรื่องของการเข้าใจโดยเฉพาะการเข้าใจธรรมชาติการเข้าใจทางหรือการเข้าใจธรรมะการเข้าใจชีวิตเมื่อไรเข้าใจสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราสามารถที่จะปรับตัวสามารถที่จะอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขได้ดังนั้นการที่คนคนหนึ่งเกิดมาเรามีลมหายใจเรามีบ้านให้อยู่มีอู่ให้นอนเรามีงานให้ทำมีคนที่เรารักและก็รักเราเรามีเวลาว่างทำในสิ่งที่เราชอบเรามีโอกาสได้เป็นผู้ให้มีโอกาสได้ตอบแทนสังคมหรือเรามีลมหายใจเพื่อคนอื่นอาตมาภาพก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขแล้วฉะนั้นการที่เราจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขได้คือการที่เราต้องรู้จักทางรู้จักธรรมการที่เรารู้จักทางรู้จักธรรมก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสุขได้ขออำนวยพร
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่เคยหยุดนิ่ง เทิดทูนพุทธธรรมความจริง มิ่งขวัญคือธรรมในใจตน
ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่มีกินมื้อเย็น <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ พระสมเด็จพระสังฆราช ที่มอบทุนมอบ ของให้ปัจจัยในวันนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เราคนไทยนะคะก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ให้มาร่วมบริจาคนะคะ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่าย
ด้วยความปิติและความอิ่มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เราท่านทั้งหลาย เมื่อเห็นวิกฤตแล้ว ไม่ปล่อยวิกฤตนั้นให้เลยไปเปล่า โดยการเป็นแรงใจแรงกำลัง ที่พวกเราจะได้สร้างบารมีกัน
ศาสนาสู่สากล
ได้เวลามหามกุฏยุคพัฒนา สถาบันอุดมศึกษาของไทยทุกคน
ในโลกนี้ มีเรื่องมีปัญหา มีสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์หรือสิ่งที่มีเหตุการณ์อันไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่มากมาย ถ้าเราไม่รู้จักเรียนรู้ก็เท่ากับว่าเราจะไม่เข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจก็เท่ากับว่าเราจะตกเป็นทาสของเรื่องนั้นๆ ในการเรียนรู้จะนำไปสู่เรื่องของการเข้าใจโดยเฉพาะการเข้าใจธรรมชาติการเข้าใจทางหรือการเข้าใจธรรมะการเข้าใจชีวิตเมื่อไรเข้าใจสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราสามารถที่จะปรับตัวสามารถที่จะอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขได้ ดังนั้นการที่คนคนหนึ่งเกิดมาเรามีลมหายใจเรามีบ้านให้อยู่มีอู่ให้นอนเรามีงานให้ทำมีคนที่เรารักและก็รักเราเรามีเวลาว่างทำในสิ่งที่เราชอบเรามีโอกาสได้เป็นผู้ให้มีโอกาสได้ตอบแทนสังคมหรือเรามีลมหายใจเพื่อคนอื่นอาตมาภาพก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขแล้วฉะนั้นการที่เราจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขได้คือการที่เราต้องรู้จักทางรู้จักธรรมการที่เรารู้จักทางรู้จักธรรมก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสุขได้